ชมรมคนพิการวังเหนือ อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง เป็นอีกหนึ่งกลุ่มเป้าหมายเฉพาะในการฝึกอาชีพ โครงการฝึกอบรมแรงงานกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพ ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 10 ลำปาง ได้ดำเนินการฝึกอาชีพ หลักสูตรการทำศิลปะประดิษฐ์ โดยการนำกระดาษสา ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นของจังหวัดลำปาง มาเพิ่มมูลค่าด้วยการทำดอกไม้กระดาษสา ที่สามารถนำไปใช้ในโอกาสต่างๆ ได้อย่างสวยงาม นอกจากการเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นของจังหวัดลำปางแล้ว การฝึกอาชีพเสริมให้กับกลุ่มชมรมคนพิการวังเหนือ อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง จึงเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมให้คนพิการอำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง มีทักษะที่ได้รับจากการฝึกอาชีพเสริม ไปต่อยอดเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับตนเอง ก่อให้เกิดความมั่นคงในชีวิต สามารถพึ่งพาตนเองได้ และเป็นที่ยอมรับของสังคมมากขึ้น จากศักยภาพของผู้พิการเอง
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าชื่อปราณีวัฒนาสวัสดิ์ เป็นประธานชมรมคนพิการอำเภอวังเหนือนะเจ้า ปัจจุบันนี้นะเจ้ามีคนพิการ 1,050 คนนะเจ้า ตำบลวังเหนือนี่มี8ตำบลนะเจ้าที่เขาไปแต่งตั้งมา แล้วเขาก็ขอบคุณนะเจ้าที่มาต่อยอดให้เขาบัดเดี๋ยวนี้เจ้าเขาที่เขา ได้เนี่ยดอกไม้ที่งามๆที่เจ้า เขาดีใจนะเจ้า เพื่อคนพิการเขามีความเข้มแข็งมีกำลังใจ ตอนนี้ไปถ้าจะสร้างอาชีพเพื่อคนพิการละจังหวัดลำปางของเขาวังเหนือนี่นะเจ้า
ค่ะ
สวัสดีเจ้า เป็นได้พ้องเจ้าหลังจากที่ทางชมรมได้รับการฝึกอบรมทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานลำปางในหลักสูตรศิลปะประดิษฐ์ไปแล้วแล้วเจ้าแล้วก็ตอนนี้คือได้เอาไปทำการตลาดเป็นจะได้พ้องนะเจ้า
ค่ะ ได้ทำเพจ Facebook ขึ้นมาเป็นชื่อดอกไม้ประดิษฐ์อำเภอวังเหนือค่ะ เพื่อมาขายดอกไม้ประดิษฐ์จากกระดาษสาโดยเฉพาะเลย
เจ้า
ค่ะแล้วก็สินค้าของชมรมที่มีอยู่แต่ก่อนก็คือ ขายได้ในชมรมคนพิการวังเหนือค่ะเพจ Facebook เหมือนกัน ตอนนี้ก็คือมีการขึ้นจอค่ะ ทำในส่วนของการตกแต่งพัดลมเพื่อที่จะเอามาใช้ในการ ไปหมอผู้คนพิการ ในการทำฌาปนกิจศพคนพิการเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีการจัดช่อไว้สำหรับขึ้นบ้านใหม่งานบุญต่างๆค่ะ
เจ้า แล้วลักษณะของการสั่งซื้อนี่คือเป็นการสั่งซื้อทางออนไลน์
แม่นค่ะ
เจ้ากลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่นี่เป็นกลุ่มลูกค้าในจังหวัดลำปางก็มาเป็นนอกพื้นที่เลยนะเจ้า
ส่วนมากจะเป็นจากในกรุงเทพอะค่ะ
เจ้า
จาก กรุงเทพเลยเปิ่นจะสั่งมาทาง Facebook แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ในการรับออเดอร์
เจ้า เจ้า
แล้วเราก็คนตามชมรมก็จะจัดการแพ็คของ
เจ้า
ส่งของไปให้เปิ่นแล้วเปิ่นก็จะโอนเงินมาให้ในบัญชีค่ะ
เจ้า แล้วก็หลังจากที่ฝึกในส่วนของการทำดอกไม้ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ รายได้เพิ่มขึ้นก่อเจ้า
รายได้เพิ่มขึ้นค่ะ เพิ่มขึ้นเยอะเลย เพราะว่าคนพิการแล้วก็สมาชิกในชมรมมีงานทำมากขึ้นค่ะ